ส่วนเรืออุบลนี้ อีกถ้วยหนึ่งของจังหวัดนั้นอยู่สนามบ้านท่าสลา ชิงถ้วยสมเด็จเอาละครับคู่นี้ ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสีย รู้มาก
เอาละครับล่องน้ำแดงพยายามจะสับแค่นี้วัดแค่นี้พยายามสับมาพยายามสับขาลอกต่อมาไม่ธรรมดาลงกันมาชนะกันเที่ยวนี้ไม่การส่งเต้าใส่กันจะใส่กันจะหนีไปหนีไปสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
ร่องน้ำแดงกับเรืออัครมงคลราชธานีร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
ขออนุญาตขอบคุณนะครับทีมงานของ พญาชาละวันสิงห์ลีโอครับสิงห์ล้านจากจังหวัดพิจิตร พี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วย ในการที่เดินทางมาสร้างสีสันที่สนามอำเภอกมลาไสยของเรา